ขอเพลง
ก็โหดเนี่ยก็ผมก็โหด
กวางได้ใจหน่อยครับ
อยู่ไหนเนี่ย เทรดของเทรดของก่อน
ขอเจอได้ครับ
ไปอยู่คนเดียว
โอเคผมเอากุญแจมาหลอกล่อนะครับ
เอ้ากูก็ออกมา
ไม่เป็นไรผมกุญแจผูกพังพี่
เอาเหรอ
ใช่
เอ้ยเสียงอยู่กับกูเสียงอยู่กับกู Ghostface Ghostface
ดีเจียนเอาโกเฟสเหรอ
Ghostface
เกตโฟสเกตโฟส
มันมองอยู่มันมองคนอยู่
รถแมน
มาไม่ห่วงครับพี่ไม่ห่วง
ใคร
คนปั่นไฟไง
เอาชิบหาย
ไม่แต่ว่ากูเอา stealth มันออกให้แล้วมาไล่กูแทน
ไม่แล้วแบบนี้คือไม่มีที่สูงไง
มันไม่ได้มองกูไม่มีหลอดขึ้น
ไม่มันมองไอ้ซิการาเต้
มองผม
ตัวนี้มองซิกาลาเต้
อยู่กับผมเนี่ย
ก็มันหันมาทางน้องไง
ไม่แต่ผมโดนหลังหินหันนะพี่
เอาเหรอ
ใช่ ประมาณนั้นครับ
แต่ถ้ามันโดนเปิด stealth เนี่ยมันจะไอ้นี่ไม่ได้ใช่ปะ มันจะมองไม่ได้ฮะ
มันน่าจะดูดไม่ได้มั้ง ใช่ปะ
มันจะพลิกไม่ได้ โอ้สิ
พีคไม่ได้อย่างเดียวอ่ะ
ไม่รู้สิครับผมไม่เคยเล่นตัวที่นี่เอาจริงผมมั่วเลยครับ
ตัวเฮี้ยเนี่ยเนี่ย
ผมเทพตัวมันอะ
ตัวแห่แน่ครับ ก็แบบไม่อยากจะพูดเยอะครับแบบ
คนไม่อยากจุกแต่ได้จุกอ่ะ
ยากปะล่ะ
ตาดำมองมาหน่อยดิตาดำอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไม่มีที่สูงไง
ไม่เอามา
ไปเอามาแล้วฮะ
เล่นไม่ได้เล่นตามเราไม่ได้มันไปไหนวะ
ไปเอามาแล้วครับเจ๊
จุกให้หน่อย จุกนี้ได้สองเครื่องเลยนะจุกนี้ได้สองเครื่องเลยนะ สองเครื่องหนึ่งกล่องนะ
มาตาม
เรียบร้อย
ไกลมาก
ผมบ้านเล็กนะ
บ้านเล็กเหรอชิบหาย อีชิบหาย เทเหรอ ฮะ
วิ่งมองกันแหละ
โอ๊ย
<laughs> อ๋อโดน
แล้วทำไมมันไม่ไล่วะ
โอ้แล้วไม่มองกูนะไอ้เหี้ยวิ่งเทรดเนี่ย
เอาพี่
มันตามต่อมันตามต่อนั่น
ผมวิ่งไม่ได้ผม
อ้าวไอ้เหี้ย
ไงโดน มันเห็น
เอ้ยไปเอ้ยมาฉายโอ้โหไม่ต้อง
ไม่
มันตามกู
ไอ้อุ้มแล้ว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 
อุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้วแล้ว
มันอุ้มทางไหนไอ้เหี้ย
น้องเปลี่ยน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 
ดูท่าฉายโคตรทุเรศเลยไม่ต้อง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 ไม่พอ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 
เอาไป
เอาไปเอาไปเอากุญแจกุญแจ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยไม่พอ
กุญแจปลอมนะ
ไหนวะ กุญแจอยู่ไหน
ไม่กุญแจอยู่นี่อยู่นี่
เออไปไปไปกูหนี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 
พี่จะหิวน้องพี่จะหิวน้องอยู่ไหนวะ
โทษทีนะครับปาร์ตี้ผมวุ่นวายนะครับโทษทีครับ
เฮ้ย
บรึบรึบ
ขอโทษคนดูวิเฮียนี่นะ
บรึบรึ บรึบรึไปทำปรือนี่ น้าหนี น้าหนี
ไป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 
มัน เออแต่พอมาตอนแรกนึกว่าเสียงมันจะดังแล้วโคตรอะกูเห็นแหละ
โอ้ shit ไอสัตว์เฝ้านะ
บ้านเล็ก เฝ้าบ้านเล็กไอ้เหี้ยมันตามคนมันตามคนไปมันกลับมา
มองมองเลยมองหน้ามันคนนึง
เออผมไปผมขอไปผมมี Borrowed Time มีเสียงหัวใจ มีเสียงหัวใจใช่ไหมเสียงหัวใจใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวพี่บล็อกให้เดี๋ยวพี่บล็อกให้
มี Borrowed Time มีเสียงหัวใจใช่ไหมเฮ้ย มันอยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่
ไม่บอกอ่ะทำแบบนี้ได้ไง มีไฟฉายส่องหน้ามัน
เรียบร้อยหนึ่ง step
มาช่วยมาช่วยมาช่วยดิมาช่วยดิ
บอกให้หน่อยบอกให้หน่อยกูมี Borrowed Time ไอ้
อ้าวไม่ทันแล้ว
เล่นแบบนี้เหรอมี
ไปแล้วโว้ย
Borrowed Time ไหมช่วยหน่อย เรียบร้อย
เอ้าแต่บอลไทม์
ฉายไม่มีไฟฉายไม่มีไฟฉาย
เออว่ะโอ้พี่เออพี่มีแทงหลังด้วยว่ะผมลืมเลยแต่ดิพี่โชว์ดิ
เรียบเอา
ไม่โดนเรียบร้อย
เหี้ยเร็วเกินโทษน้อง
เว้ย
ไหมช่วยหน่อย เรียบร้อย
เอ้าแต่บอลไทม์
ฉายไม่มีไฟฉายไม่มีไฟฉาย
เออว่ะโอ้พี่เออพี่มีแทงหลังด้วยว่ะผมลืมเลยแต่ดิพี่โชว์ดิ
ไอ้เหี้ย
จังหวะเมื่อกี้นะ
คือขอโทษคนดูที่เฮี้ยทั้งหลายด้วยนะครับคือเมื่อกี้พี่ผมพลาดนะขอโทษ
เดี๋ยวไม่ใช่
เมื่อกี้นะผมว่าผมจะ
คือขอโทษนะครับคนดูเฮี้ยๆทั้งหลายที่กูพลาดเฮี้ย
กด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  ไอ้เหี้ยมันเจอกู
เอาบอลโลมาช่วยบอลโลมาช่วย
อีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 
เมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
stealth mode มัน stealth mode
ใครช่วยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยปิ้นอะมาช่วยกู
เอาก็ดูว่าพี่จะแทงหลังเปล่าวะ
มัน stealth mode มัน stealth mode มองไงว่ามองหน้า
ไม่แล้วแรงหลังอะอย่างน้อยก็เอาบอลโลทามมาดึงก็ยังดีไง
เรียบร้อยเปิดเผยป่ะเปิดเผยไป500 บาท เปิดเผย500 บาท
สวยงาม
เปิดเผย 500บาท
500 คอยเลยพี่
แทงให้หน่อยแทงโดนตีคนแรกหน่อยแทงโดนตีคนแรกให้หน่อย
เปิดเผย 500 บาท เปิดเผย500 บาทเปิดเผย 500บาท
แทงโดนตีคนแรกให้หน่อยถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้แทงโดนตีคนแรกให้หน่อย
เปิดเผย 500บาท เปิดเผย 500บาทเปิดเผย 500บาท
บังให้แล้ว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 
เปิดเผย 500บาทเปิดเผย500บาท
เดี๋ยวกูเดินติดแต่มันไม่เอากู
เปิดเผย 500 บาท เปิดเผย500บาทเปิดเผย500บาท ตอนนี้โดดไปหนึ่งทีหนึ่ง step หนึ่ง step จูกลับ
ตีจิตใจไม่ได้
โห
จูกลับ กลับอยู่
เอาบ้านเล็กไปเอาบ้านเล็กไป
กูโดนหลอกกูโดนหลอก
เล่นบ้านเล็กเล่นบ้านเล็กนานๆเล่น
กูโดนหลอกหนึ่ง step โดนหลอกหนึ่ง step
บ้านเล็กนาน
โดดหลุดโดดหลุดมองหน้ามองหน้าไอ้สัตว์สัตว์เอา
เมื่อกี้กูเห็นคนอยู่ตรงนี้ใครไปไหนแล้ววะ น่ะเมื่อกี้มีคนมาตรงนี้แถวเครื่องติดอะ ตู้เดี๋ยววะ อ๋อตู้นี้ก็ไม่มี
เอ้าไม่เอาผมว่ะเอาพี่ว่ะโทษ
หรือเปล่า
เฮ้ย
เพราะมันก็ตัวสูงพอๆกับคนเลยนะ
เอ้ยเมื่อกี้ใครอยู่ตรงเครื่องติดวะ
วางวางเครื่องวางตาวางครับตาวางตาวาง เอา
เออสว่างเนี่ยมันลุงแถวบ้านกูเลยนี่หว่า อ๋อ
เฮ้ยมันตาสว่าง
โอเค
ชุบชุบมี
คิวก่อนไหมคิวก่อนไหมหรือปั่นก่อน
ชุบมี ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนลุมเลยเอาลุมใครลุม
โอ้ยไม่กูดิกูก่อน
เออใช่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 
สองสองแล้ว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 ใช่
กูก่อนเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตาย
เป็นเหี้ย
อีกรอบนึง
อ้าวลืมไอ้สัตว์
ทำไมสองรอบอ่ะ
ไอ้นี่ไงฟื้นฟูไง
ก็ติดบอลโลไง
อ๋อโอเคโอเค
ก็กูตี
มึงต่อเลยเนาะ
ก็กูบล็อกให้มึงทีนึงไง
ไม่เป็นไร
เฮ้ยยัดเก้ยันวางว่ะ
มาดูกันดีกว่า
เอาเครื่องเนี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่อยู่แถว
เฮ้ยลาเตนานๆอยู่นะลาเตนานอยู่นะ
ลาเตนาน่ะ เครื่องนี้น่าจะ
คิวเฮ้ยเฮ้ยลาเต้ลาเต้ทำแบบนี้ลาเต้
ไอ้สัส
ชิบหายแล้ว
แต่ผมชื่อป่ายมันเป็นคณะ
เหี้ยเฮ้ยมันมองหลังมันมองหลังเห็นปะน่ะ
ไม่มาไม่มาไม่มา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมันบอกใครมันบอกอะไรตามกู
พี่เอิร์ธมาพี่เอิร์ธมาฮิวผม
ไอ้เหี้ยกูส่องเลยช็อต
เอ้ยไปฮิวน้องก่อนอยู่ไหน
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนมันฟันว่ามันตีว่ามันตีว่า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 เฟสติวัล
ไม่ให้พี่ฮิ วมันก่อน
วางหนึ่งวางหนึ่งช็อตวางหนึ่งช็อตวางหนึ่งช็อต
มันไม่ตามมันไม่ตามผมแล้ว
วางหนึ่งช็อต
ตามมึงตามมึงกลับไปตามมึงกลับเอ้ยกระทืบเครื่องกระทืบเครื่องกระทืบเครื่อง
วาง วาง ทืบเครื่องทืบเครื่อง มาตามกูมาตามกูไอ้สัตว์ ตาย
ปั่นมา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 ปั่น
อย่า เลยอย่าเลยนะสิ
やれやれだぜ。
อย่าเลยอย่าเลย
เขาเราคาถาเขาแล้วอ่ะ
กูแตก เอ้ยโดนไปหนึ่งช็อต
ไม่แตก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 ไม่โดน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 
ไปหนึ่งช็อตไอ้สัส
อย่าลากใส่เสียไปโดน
อุ้ยเอ้าโดนได้ไงวะ
อย่าไปเตะคุเล่นะ
เอ้าไม่เมื่อกี้โดนได้ไงอ่ะโอ้โหวนแบบสุดชีวิตอ่ะ สุดขีดอ่ะ
ไม่
ผมไม่โดนไล่
อะไรเนี่ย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 อะไรของนอน
กลับมากระทืบเครื่องกลับมาเช็คเครื่อง
เออ
เฝ้าเครื่องจัดจัด
ปาโตปาโต น้องทำไมมึงไม่ติด
โอเคโอเคล่างแล้วล่างแล้วล่างแล้วนะ
เฮ้ยมันเตี้ยวมันเตี้ยว แตก
โอเคการจุกสูงสุดไปจังหวะนี้ เอาดิ
เอาจัดจัดไอ้
อย่า
เอาดิ
สัตว์
พามาผมก็พอ
เซอร์แกล้ง เซอร์แกล้งเซอร์แกล้งฆาตกรอะมาดิ
เอ้ยไปปั่นไปปั่นต่อไปปั่นต่อ
ไปทางนู้น
เออรู้ใช่ไหมว่าเราทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้นอย่ามา
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
ไม่พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธไปซ่อมไปพี่เอิร์ธไปแยกไปซ่อมไป
อยู่เครื่องปั่นอยู่เครื่องปั่นอยู่เครื่องปั่นมาฮิวหน่อยฮิวมิ่งฟัตเตอร์หน่อย
พี่เอิร์ธต้องไปแยกไปปั่นที่อื่นพี่
ยังไงเดี๋ยวปั่นให้เสร็จเลยเหรอ เสร็จแล้วเนี่ย
ปั่น
เสร็จแล้วเนี่ย
โอ้โหล้มเลยว่ะ
สุดยอด เอาพี่เอิร์ธกูเหี้ยแม่งเลย
กูตายเลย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 เงา
ไปเครื่องเสร็จอีกเครื่องหนึ่งอะเอาหายไปไหนวะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
บล็อก
พ่อเกิดแล้วนะพ่อเกิดแล้วนะ
ตายแล้ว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 ไม่ทันไม่ทันห้องวีห้องวีเสร็จสองแล้วตายแล้ว
อยู่ไหม
ประตู ประตูก็เหี้ยละท่อ
มันจะเก็บของ
จะได้
ถอ เจอถอแล้วออกเลย
มีกุญแจหนึ่ง
อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ฮิวเสร็จเลยเสร็จเลยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
แล้วผมล่ะแล้วผมล่ะแล้วผมล่ะไปไปเลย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 มันรู้มันรู้
เดี๋ยวพี่จะช่วยน้อง
มันรู้แล้วคือเราเจ็บกันทั้งมีแมปนี่หว่า
น้องเก็บคนเดียว
อุ้ยเกือบลดแรงเกือบลด
เออเมื่ อกี้เราเจ็บกันทั้งแมป
พี่เจอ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 
อย่างโง่โกเฟสโกเฟสอย่างโง่
แรง 12 โอนี้แรง12ชื่อโอนี้
กิริ
เออไม่มีครับมีแค่โอนี้
ท่ออยู่ในบ้านฟ้าไหมท่ออยู่ในบ้านฟ้าไหมมีใครไปดูให้หน่อยไหมครับ
ไม่มันอยู่เมนูมันอยู่เมนู
อยู่เมตรไหน
เมตรข้างบ้านฟ้า
ไม่มีไม่มีไม่มี
มันโดดแรงทำไมน้อง
ไม่
เมตรไหนวะ
ผมอยากจะเล่นไงจังหวะ
แน่เนี่ยมันมองมา
เอาไอ้เหี้ยกูเรียบร้อยแล้ววัน
อ้าว
ปั่น
เฮ้ยมันอะไรมันยืนตรงท่อเหรอ
ปั่น
มันยืนนิ่งเหรออ๋อไม่นิ่งอะ
มันอยู่ไหนอะ
มันเดินมาแล้วมันไล่
มันอยู่มันอยู่เมตรทาง
ลาเตมันไล่ลาเตแล้วบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
บ้านเล็กไม่มี
ไม่มีคนอยู่บ้านเล็กหรือเปล่า
พี่หุ้นนะพี่หุ้นอยู่บ้านเล็กเมื่อกี้
เอ้ากูมองมันอยู่อะ เอ้า
มองสเตลมันแตกยังอะ
ยัง
เจอไม่แต่ ต้องมองหน้าอย่างเดียวอะ
พ่ออยู่ไหนอะ
ต้องมองหน้านะ
กูมอง
เฮ้ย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 
มึงวิ่งมาเจอมันได้ไงอะน่ะ
ไม่รู้อยู่ดีก็เจอรอลงไม้ได้ไหม
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้นี่ว่ะ
ลอกต่อเลยช็อตเนี้ย ช็อตเนี้ย
ลุกเองได้ลุกเองได้
นี่ไงโดนไปหนึ่งที
เย็ดเก หลอกไม้เอาเรื่องจัดจัด
ข้ามนะข้ามนะข้ามนะ เออ
ไม่ได้ไม่แค่ต้องทำเป็นชิดหน้าต่างแล้วก็วิ่งตรงไปเลยอย่างนั้นอ่ะไม่ได้อย่างนั้นอ่ะโดนตี
ดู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  ปิ้ว ปิ้วกูดิปิ้วแล้วปิ้วแล้ว
ไม่ปิ้วหรอก ไม่ได้ฮาร์ดอ่ะ
กดแล้ว
แลกกันก่อนแลกกันก่อนแลกกันก่อน
พี่กดแล้วอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เฟียดเท่าไหร่เฟียดหนึ่งปะยังไม่โดนลมเลย แบ่งกัน
กูหนีคนเดียวเลย เดียวเลย ท่ออยู่ไหนวะ ไปช่วยกันหน่อยดิผมมีหน้าที่หาท่อแล้วเนี่ย
มันไปมันไป มันไปมันไปไปไหนวะ มันไปแถวๆตอนคนล้มอ่ะ เอ้ามึงเดินผ่านกันทำไมอ่ะ
แม่งเดินใกล้กันมากอ่ะเมื่อกี้
ทำไมเห็นแล้วเมื่อกี้
เดินตามตูดกันเลยอ่ะ
เห็นแต่จะทำให้ทำอะไรกับเขาล่ะ
ต้องทำอะไรวะน่ะ
เออเจอเขาให้เขาทำอะไร
เออพี่ยื้อไว้พี่ยื้อไว้พี่ยื้อไว้ไม่ยังไม่ต้องช่วยนะเว้ยรอจนกว่าเอาพี่ยื้อไปก่อน
ไม่ เครื่องอ่ะเครื่องล่ะ
ท่ออยู่ไหนวะ กูมองทุกที่เลยน่ะ
ไม่หาท่อออกท่อไงท่อเกิด
หาท่อเลยเหรอ อ๋อจะเล่นท่อไอสัตว์ไอ้กูอาจจะนั่งไปปั่นไฟ
ท่อง่ายกว่า
ไม่ท่อเกิดหรือยังล่ะ
เกิดแล้วหนึ่งเครื่อง
ท่อเกิดแล้วสามคนหนึ่งเกิดไม่เกิดมุมไม่เกิดด่านนี้มุมไม่เกิด
น่าจะเกิดหน้าประตูนี่นะเพราะเมื่อกี้พี่ยังไม่เข้า
ช่วยนะผมช่วยนะ
อย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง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 รอเฟส
น้องเข้า น้องไปข้างหน้าเนี่ยไปข้างหน้าเนี่ยไปข้างหน้าเนี่ยแมสหน้าพี่เนี่ย อ้าวไปไหนวะ คือ
เอาผมมาแม่หนักละ
ตัวกูหันหน้าไปนี้
โอเคโอเค
พี่ว่าแมสหน้านี้
ไม่แต่ก่อนมันอยู่นะแมสหน้านี่ไง
ไม่ใช่ ไม่มีเลยไม่มีเลย
มากูเฟสสองน้อง
อ้าวชิบหาย ลุงอยู่ไหม
หายเอ้ยไม่ทันไม่ทันได้ไงวะไอ้เหี้ย
มันมานะ
คือกะตอนแรกคือกะจะให้ใช้แบบว่าคุ้มๆก็คือเฟส
เจอไหมเจอไหม เจอไหม
ไม่เจอเลยไม่เจอเลย
อย่าง แยกกันแยกกันฮะโอ้เรียบร้อยแม่งวิ่งมาเจออีกไอ้เหี้ย
โอ้โหตัวนี้มันฮุกไม่ได้ว่ะจังหวะนะ อ่ะมันบะหมด
พี่เป็นช่วยพี่เป็นตาช่วยผมมองหน่อยดิพี่เอิร์ธครับ
ได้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 
ผมอยาก
อ้าววิ่งต่อไป ข้างหลังนี่มีไหมข้างหลังก้อนหินอะ
อะไรอะไรอะไรสูตรอะไรสูตรอะไรสูตรอะไรเรา
ฮะ
เออลองไปไม่ลองไปเมนนั้นดิข้างไม่หันหลังไปเออตรงไปตรงไปเนี่ยเราก้อนหินนี่มีปะไม่ใช่ในเมนเนี่ยแต่ดูในช่องก้อนหินนี่ก่อนมีปะ
ไม่ปลอดภัย
แค่เราย่านี่ก็เกิดใช่ไหม
นั่นน่ะข้างในนั้นอะ
พี่ว่าตรงกลางพี่ว่าตรงกลางเหรอ
ตรงไม่ตรงที่ไอ้เตเล่นอยู่อะ แถวแถวไอ้เตเล่นอะมีปะ ไม่รู้ว่าลองเดินไปดิ อาเมตรนั้นอะ แต่ดูตรงนี้นะเผื่อมี ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาไงเจอหลุมยัง
เนี่ยเมตรเมตรเนี้ยเมตรเนี้ยมีให้หรือเปล่าไม่รู้ดูดิ
เขาวิ่งเล่นอยู่บนเวทนี้เมื่อกี้มันก็ต้องเห็นแล้ว
อ๋อไม่มี อ๋อเหรอเออวะนะอีลุมฮิวกันก่อนลุมฮิวกันก่อนดิ
ก็ดี
ตรงกลางเปล่าวะ
เฮ้ยโอ้โห
เป็นไม่ได้นะตรงต้นไม้อะแถวต้นไม้อะ
โลกไงจังหวะนะ
ตายเลยวะน่ะ
โลกไง ไม่ตาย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 
ยังเฟสสองปะ
ไอ้เหี้ยตะกูเนี่ยตายเลยสัตว์เอ้ยเฟสเดียวเข้าเฟสสอง
เฟส เฟสหนึ่งป่ะผมเฟสหนึ่งตัวเฟสหนึ่ง
เฟสหนึ่งเหรอยังไม่โดนแขวนนี่เออว่ะใช่ยังไม่โดนแขวนนี่หว่า น่าจะอยู่แถวต้นไม้ปะ
มี พี่คนเดียวที่พี่โดนแขวนจนมันเลยอ่ะ
เออ
มันลิ้นเลยอ่ะ
ไม่
ไม่ช่วยเป็นจังหวะ
พี่เอิร์ธแม่งโดนแขวนจนมันลิ้นอ่ะ <laughs> เสี่ยเอิร์ธลุงเอิร์ธ
สามรอบอะ
พี่เอิร์ธ
พี่รู้ละ
เอิร์ธ
พี่รู้แล้วตรงไหน
ว่า ตรงไหน
ตรงไหน
ถ้าพี่เดาไม่ผิดนะตรงกลาง
ตรงกลางหรือเปล่าตรงต้นไม้ใหญ่ปะ
ใช่ ใช่เพราะมันรอบๆหมดแล้วอะมันไม่เจอเลยอะหรือว่าบ้านฟ้าวะ
บ้านฟ้าไม่มีบ้านฟ้าไม่มีดูแล้ว
ตรวจสอบดีๆนะ
นี่ไง
เอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วไปช่วยเลยไปช่วยเลย
นั่นไงกูว่าแล้วไอ้สัตว์ มาช่วย
พี่พี่
แบ่งกันบล็อกใครเปิดประตูอะ
วิ่งมา ตอนนั้นพี่เจอยัง
ตรงไหนวะ
ผมมีผม
แถวเออนี่ไงพี่ยืนรอเลยพี่ยืนรอเลย
ไป พี่จะบล็อกช่วยเอ้ยมึงต้องบล็อกดิน้อง
เออไม่ผมมีกุญแจผมจะรีบๆเปิด
บริการแล้วบริการบริการเหรอ
ตรงไหนแล้ววะผมจำจุดไม่ได้
เออ นี่มึงไปไหนตรงนี้
นี่ แล้ว
ตอนนี้มันอยู่ตรงหลังต้นไม้
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
<laughs> มันยืนมองนะพี่
ออก
อ๋อพี่โอ้โอเค อ่าดู ดูไป ดูไปดิเอ้ย
มัน
ดู
ยังย่อดูดอยู่เลยอ่ะ
คนไทยปะวะ
มันยังย่อดูดอยู่เลย
ไอ้สัส